กินคำหนึ่งเลยพี่
ลองเลยอร่อยดีอะ
อร่อย
อร่อยแล้ว
ขอกินคำหนึ่งเลยพี่
เฮ้ย
คำเดียว
คำเดียวนะทำไมไม่ซื้อวะเฮ้ยไอ้เติ๊ดเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ประจำเลยวะ
คำเดียวนะอืม
ไม่โคตรเซ็งเลยมึงอะไรมึงวะเนี่ยไม่โคตรเซ็งเลย
โอ้
เฮ้ยเป็นไรอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งโคตรน่ารักเลยอ่ะนิสัยดีมากเลยอ่ะ
ดีแล้วเติ๊ดคบผู้หญิงคบแฟนเนี่ยต้องเลือกนี่เว้ยนิสัยหน้าตาเป็นเรื่องรอง เฮ้ยเป็นไรอ่ะยิ้มตลอดเลย
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งพี่โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ดูรูปหน่อย
อะไรพี่ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่พี่จะดูไปทำไมอ่ะ
ขอดูคนที่เป็นแฟนเติ๊ดหน่อย
ไม่ไม่จีบอยู่
เฮ้ยขอดูแป๊บเดียวดูแป๊บเดียวเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาใส่ชุดว่ายน้ำนี้ด้วยวะ
พี่อย่าไปดูเขาอย่างนั้นดิพี่
หุ่นดีมากเลยเติ๊ดเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอดูแป๊บเดียว
พี่เอามาเอามาเอามา
เติ๊ดเฮ้ยเห็นเป๋าตังค์พี่เหรอวะ
นี่ไงครับตะกี้พี่มานั่งแล้วก็ลืมไว้อะ
นึกว่าหายโหยุ่งเลยนะหาย เติ๊ดเห็นเป๋าตังค์พี่เปล่า
ไม่เห็นนะพี่
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับชอบวางของไม่เป็นที่อ่ะก็แบบนี้แหละข้างในกระเป๋าตังค์มีบัตรอะไรบ้างอะพี่
มีหมดเลยทุกอย่างเลย
เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตมีไหม
มีหมดเลยมีหมดเลย
อายัดก่อนพี่ถึงมีคนเอาไปใช้หรอกอายัดเลยพี่
กระเป๋าตังค์หายครับจะขออายัดบัตรครับครับผมครับ
ได้แล้วโอ้โห
ถีบหมาครับไม่มีอะไรครับถีบหมาพอดีหมามันเอากระเป๋าตังค์ข้ามไปครับ
พี่เหว่งพี่เติ๊ดมาถ่ายรูปเซลฟี่กันดีกว่า อ่ะ เอานะ พร้อมยัง
พอแล้ว
หนึ่งสองสาม อ่ะพี่เหว่งพี่เติ๊ดมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน
นะ
มา
คุยหน้าบานอ่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยบังหน้ากู อย่าบังดิ บังหน้ากูอะ